เห็นหน้ากล้องหน่อยปะ น่ารักไหมน่ารักไหมวิธีการละลายพฤติกรรมนั่นเองนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบแล้วกันเนาะโดยเบื้องต้นให้เข้าใจก่อนว่าอันนี้เป็นน้องที่เพิ่งมานะครับมาจากฟาร์มเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้จับคู่มาเนาะแล้วทีเนี้ยเราจะมีวิธีเช็คยังไงได้บ้างว่าเอ้ยมันจะเข้าคู่อะครับกันได้ไหมนะครับอันนี้คือวิธีเช็คเนาะมาเอาให้ดูก่อนโดยเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานผมเลี้ยงกรงแบบนี้ครับนี่อย่างนี้เลยนะครับโอเคไหม3กรงแล้วทีเนี้ยผมก็เอาเป็นกรงใหญ่ๆ1อันเดี๋ยวออกมาให้ดูครับ อันนี้ครับกรงใหญ่ๆ1อันเพื่อให้น้องวิ่งเล่นด้วยกันก่อนเนื่องจากมันมีปัญหาอ่ะสมมุติละว่าถ้าหากผมมาใส่กรงนี้ซึ่งพื้นที่มันแคบกว่าทีนี้อาจจะมีปัญหาคือแบบฉันห่วงที่ของฉันนะแนวนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีดีที่สุดเลยก็คือว่า ปล่อยน้องเล่นด้วยกันก่อนอันนี้คือวิธีแรก นี่คือแค่วิธีแรกนะปล่อยน้องอยู่ด้วยกันไปก่อนแล้วจากนั้นดูพฤติกรรมว่าจะตีกันไหมโดยวิธีการดูเนี่ยเอาให้ชัดก่อนไอตัวนู้นน่ะเป็นตัวผู้นะครับเมียเมียผู้เมียเมียนะครับทีนี้วิธีเช็คก็คือว่าตามปกติเพศคนละเพศจะไม่ตีกัน เช่นผู้เมียจะไม่ตีกันทีนี้ปัญหาที่ผมกังวลก็คือไอเมียกับเมียเนี่ย มันจะตีกันนะทีนี้เราเลยต้องดูนะครับแต่ว่าถ้าหากเราเอาอีกตัวนึงไปใส่อีกกรงนึงเลยเอ้ยอันนี้ปัญหาแน่เพราะว่าจะมีการ แบบหวงพื้นที่นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อน สมมติว่าผมเอาเมียใส่กรงนี้แล้ว และอันนี้เมียอีกหนึ่งกรงผมดันเอาไอเมียกรงเนี้ย มาใส่ข้างล่าง จะมีปัญหาโดยทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะครับดังนั้นง่ายที่สุดเลยก็คือว่าปล่อยมารวมกันไปไว้ก่อน แล้วทีเนี้ยดูพฤติกรรมแต่ส่วนใหญ่จะไม่กัดนะครับเพราะว่ามันกว้างครับหลังจากที่ปล่อยอย่างเงี้ยสักวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้อันนี้คือขั้นต่ำนะอย่างน้อยให้มารู้จักกันก่อนอันนี้คือให้รู้จักกันก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็คือในการจับคู่อีกหนึ่งทีแต่เบื้องต้นต้องละลายพฤติกรรมก่อนนะต้องให้เด็กๆเห็นหน้ากันก่อนนะแบบฉันจำกลิ่นนี้ได้แล้วก็ในตอนที่เลี้ยงเนี่ยพยายามนะครับ หันกรงให้3ตัวเนี้ยมันเห็นหน้ากันเพราะอย่างน้อยตอนนี้มันรู้จักกันละเมื่อวานกรงใครกรงมันนะแล้วตอนนี้ปล่อยสักครึ่งชั่วโมงหลังเสร็จจับเข้ากรงที่เดิมแล้วให้มันเห็นหน้ากันทำอย่างเงี้ยครับสักประมาณ 3-7 วันหลังจากนั้นก็จะสามารถเข้าคู่และอยู่กรงเดียวกันได้เลยโดยทันทีเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ เห็นป่ะอันนี้คือวิธีแรกเนาะมาเคลียร์จบเดี๋ยวไปวิธีที่2กันวิธีที่2นะครับอันนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจก่อนนะ กรงเนี้ย4ตัวนะครับ เนี่ย2หรือมีคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวสิทำไมเลี้ยงกรงหนีมันเล็กผมบอกก่อนว่าตอนนี้สั่งไปแล้วแต่กรงยังไม่มาและเรียกว่าพลิกล็อกก็ได้คือยังไงใช่ไหมตอนแรกเนี่ยผมกะเอาไอเนี่ย3 3เนี่ย3 3ปัญหาคือมันดันไปกัดกันเหตุผลก่อนนะครับเนื่องจากว่าไอตัวสีไวโอเลตเนี่ย ตัวขนาดมันเท่ากันพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเมียกับเมียมันตีกันแต่ผู้มากันเมียให้คือไอตัวผู้ไอตัวขาวเนี่ยกันเมียตัวนี้ให้เพราะจะโดนอีกตัวหนึ่งตรงเนี้ยกัด หลังจากนั้นผมเลยโอเคถ้ามันจะกัดกันก่อนกัดมันเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยอย่างนี้น้องกัดกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผมบอกว่าก่อนกัดมันจะมี ปฏิกิริยาท่าทางบางอย่างเห็นชัดเลยชัดเลยว่ามันจะกัดดังนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วก็พยายามเอาออกมาก่อนหลังเอาออกเสร็จปั๊บโอเคผมก็ใส่กรงแบบนั้นไว้ใช่ไหมแล้วสักพักผมก็เอ้ยแล้วถ้าใส่กรงนี้ล่ะก็ลองดูสรุปว่าอยู่กรงนี้ได้ครับอัด4ตัวเรียบร้อย เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ถือว่าบอกอีกหนึ่งวิธีนะครับแต่วิธีนี้คือการจับเข้าไปเลย ส่วนคำแนะนำก่อนที่จะจับเข้านะครับ ทำความสะอาดกรงเลยเช่นสมมุติว่าเราทำความสะอาดวันนี้เอาน้องใหม่เข้าวันนี้เลยโอเคไหมเช่นอาจจะใส่4 โมงเย็นเงี้ย6 โมง 2 ทุ่มก็ใส่เลยได้เลยไม่มีปัญหาครับยัดไปเลยเพราะว่ามันจะเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนยกเซตนะครับและอันเนี้ยก็อย่างที่เห็นนะครับผลงานเอาให้ดูก่อน ขอกวนหน่อยนะ อันนี้1ตัวข้างบนเห็นเนาะอันนี้ตัวที่2ตัวที่3และสีเบจอยู่ข้างหลังจ้าเอ๋จ้าเอ๋ลงมาหน่อยลงมาหน่อยขอดูตัวหน่อยที ขอดูตัวหน่อย <laughs> ไม่อยากกวนมันอะ ไม่อยากกวนอะออกมาหน่อยไหม เห็นหน้ากล้องหน่อยป่ะ น่ารักไหมน่ารักไหมอันนี้น้องประมาณ2 เดือนกว่านะ3 เดือนนะครับอย่างที่บอกนะขนาดไซส์ประมาณนี้มันเท่ากันมันเลยตีกันได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยตัวนี้มัน6 เดือนละพอไซส์6 เดือนอ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กกว่าไม่กล้าตีตัวที่แก่กว่าแค่นั้นเองก็เลยสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็ไอ้2ตัวเนี้ย มันมาคู่กันตั้งแต่แรกดังนั้นดีที่สุดเนี่ยถ้าอยากได้เมียอยู่ในกรงเดียวกันหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องหาที่มันเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่แรกนะครับเช่นอาจจะเป็น2ตัว3ตัวเป็นเมียนะอยู่ด้วยกันแต่แรกเพราะว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยผมเอาตัวนี้ใส่ก่อนเนาะที่มันสามารถไปเข้ากับเมียตัวนี้ได้ มันก็จะอยู่กันได้เลยเพราะว่ากลิ่นอ่ะตัวเนี้ยมันติดอยู่แล้วไงพอไอ้เพื่อนมันอ่ะได้กลิ่นอ๋อแกอยู่ได้โอเคงั้นฉันอยู่ด้วยเป็นแนวนั้นนะเป็นแนวนั้นนะครับอ่ะบอกว่าเอาให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวขอไปอีกด้านจะได้เห็นสีเบจมันนอนอยู่อ่ะผมไม่อยากกวนมันอ่ะเนี่ยครับสีเบจอีกตัวหนึ่งโดนทับแบนอยู่เนี่ย <laughs> อย่าได้เห็นนะตรงนี้มี4ตัวนะครับสี standard สีเบจสี violet 2ตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าผิดแผนอย่างที่บอกตอนแรกกะใส่กรงละ3แล้วก็อันเนี้ยเป็นอีกคู่หนึ่งที่กำลังจะจับแต่อย่างน้อยให้มันเห็นหน้ากันก่อนเนาะดูผมลองหลายๆวิธีส่วนถ้ามีคนถามว่าเอ้ยแล้วถ้าลองวิธีอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือได้แน่นอนแต่ใช้เวลา 7-10 วันเนาะแต่ว่าไอ้วิธีที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มันจะเห็นผลโดยทันทีเลยครับอันนี้เห็นเลยแต่ประเด็นคือมันเป็นไปได้สูงมากที่มันจะกัดกันสมมุติถ้ากัดนะครับถ้ากัดวงเล็บก่อนถ้ากัดทำยังไงต่อดีผมก็จะบอกว่าแยกกรงเหมือนเดิมและทำแบบอันนู้นนะครับ ใช้เวลาเหมือนเดิมแต่ว่าผมแค่ลองไงโอเคถ้าอยู่ได้ก็อยู่เลยถ้าอยู่ไม่ได้ก็เอาออกมาเดี๋ยวค่อยจับแบบเมื่อกี้อีกหนึ่งทีโอเคเนาะถือว่ามาแชร์ข้อมูลละกันนะครับสำหรับการละลายพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงเพื่อให้มันจับคู่กันได้นั่นเอง เพิ่มเติมนะครับและสูตรมีคนถามว่าอ้าวแล้วเราจะดูยังไงล่ะว่ามันสามารถอยู่ด้วยกันได้เนาะวิธีง่ายมากครับอันนี้คือวิธีเช็คเนาะโดยไอ้3ตัวเนี้ยต้องไปนอนทับกันเหมือนอันนู้นนะครับถ้านอนทับกันเหมือนอันนู้นเมื่อไหร่ เรียบร้อยครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเรียกว่าทำความรู้จักกันอยู่เนาะก็คือแบบดมๆกันไปกันมาวิ่งผ่านโฉบเฉี่ยวแล้วก็ ดมๆกันนะครับเรียกว่าดมๆกันจำกลิ่นทำความรู้จักเพราะแต่ละตัวกลิ่น ไม่เหมือนกันนะครับจนกว่ามันจะนอนทับกันอย่างเงี้ยก็ได้ครับเห็นปะไอ้คู่กรงขวาเนี่ยก็นอนทับกันแล้วกรงนู้นก็ทับกันแล้วดังนั้นเนี่ยเอาจนกว่าที่มันแบบจะทับกันนะครับถ้าทับกันเมื่อไหร่สามารถใส่กรงเดียวกันได้ทันทีนั่นเองนะครับอันนี้คือผลลัพธ์เนาะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยดูผลลัพธ์แล้วกันว่าเป็นยังไงต่อเนาะ